ตอนนี้เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ลองกดปุ่มนะครับเพื่อปิดนะครับ ตัวนี้เป็นประตู AC นะ เป็นบอร์ดรุ่นใหม่ครับรุ่น Slow คือไม่มีที่ไหนให้นะคือมีที่นี่ที่เดียวครับ ในราคา save สุดๆของแถมเพียบครับ Slow ครับค่อยๆ slow ค่อยๆปิด ต่อไปกดเปิดนะครับ ตอนนี้นะของเราจะแถมตัว sensor กันหนีบให้ด้วยนะครับแล้วก็สวิตช์ไร้สายในบ้าน แต่เราไปติดแล้วนะครับในบ้านเดี๋ยวเราลองไปทดสอบกันดูนะครับ Slow ครับ ค่อยๆ เดี๋ยวลอง sensor ดูนะครับ เดี๋ยวเราเดินผ่าน sensor นะครับ ประตูก็จะถอยคืนไป
เรื่องตาได้มันอยู่ที่ตาย
กันหนีบครับ
ตาเข้ามาได้มันอยู่ที่ตาย นะเข้า
เดี๋ยวเราลองไปดู ทดสอบ สวิตช์กดไร้สายในบ้านครับ อันนี้เราติดเรียบร้อยแล้วในบ้าน นี่นะครับเป็นสวิตช์ไร้สายไว้กดในบ้านนะครับเราแถมให้นะครับในชุดนี้นะครับไม่มีที่ไหนแถมให้ขนาดนี้นะครับ กดดูนะครับ ประตูทำงานแล้วครับก็ปิด เดี๋ยวเรากดอีกทีนะครับประตูก็จะหยุดนะครับ กดอีกทีนะครับ ประตูหยุดครับ แต่กดอีกทีนึงประตูก็จะเปิดนะครับคือวนกันไป ประตูเปิดครับ เสร็จเรียบร้อยส่งงานครับ